สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม เอ่อ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อข่าวดีในเรื่องความรักของคุณ มารับฟังข่าวดีกันดีกว่านะคะวันนี้ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เดี๋ยวดูก่อน มาดูกันซิว่า คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรัก ยังไง ข่าวดีอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ The World ใบแรกก็ดีเลย ว้าว Strength ข่าวดีในเรื่องของความรัก โอ้โห Six of Wands เนี่ย <laughs> มันดีจริงๆนะ คือชอบแบบเนี้ย คือเปิดไพ่ออกมาได้ตรงกับหัวข้ออะ ไพ่ที่เปิดออกมาแล้วแบบมันตรงกับหัวข้อมันทำให้แบบอ่านได้ง่าย <laughs> ชอบแบบนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไพ่ที่ที่ออกมาให้ ให้ผู้อ่านได้อ่านง่ายๆ Ten of Wands Page of Cups คนโสดมีเฮ คนมีคู่ก็มีเฮเหมือนกัน แตกต่างกันออกไป คนโสดมีลุ้นนะ Death Chariot อุ้ย ขออีกใบแจ่มๆสิ อ่ะ Judgment แจ่มจริงด้วย โอเค อ่ะ ข่าวดีในเรื่องของความรักของคุณ เอาที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสด โสดแบบโสดสนิท ยังไม่มีแฟน ยังไม่มีคนคุย ยังไม่มีใครเลย ไม่มี ไม่มีนะ อย่างเงี้ยนะคะ ก็ เตรียมตัวนะคะ มีโอกาสได้ลุ้น มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของความรัก มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณได้ด้วย ไม่ใช่แค่เข้ามาแล้วก็ผ่านเลยไป แต่จะต้องได้มาสานสัมพันธ์ ได้มาผูกพัน ไม่ใช่แค่แบบว่า เหมือนลมพัดผ่านอะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาเนี่ย มี energy ของความเป็นเนื้อคู่ของคุณ มีโอกาสที่จะได้คบกันยาวๆ คุยกันยาวๆ ไปได้แบบเรื่อยๆ เอาลักษณะหน่อยเนาะ ลักษณะของเขาก็ จะเป็น เอ่อ เขาอาจจะเกิดใน ราศี อยู่ในลัคนาราศีกรกฎ พิจิก สิงห์ สามราศีนี้ที่ ที่มันชัดๆออกมานะคะ มีสิงห์ มีพิจิก มีกรกฎ อืม แล้วก็ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุไฟ ธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นที่สุดก็คือสิงห์ แล้วก็ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ก็จะมีกรกฎกับพิจิกที่โดดเด่นขึ้นมานะคะ ธาตุน้ำ อืม แล้วก็ เป็นคนไกลได้นะ เป็นคนต่างชาติได้ มี energy ของการเป็นชาวต่างชาติได้อยู่นะคะ ดู World Chariot หรือว่าอาจจะอยู่ห่างไกล เป็นคนที่ไปเติบโตอยู่ต่างประเทศ หรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอาจจะถ้าใกล้มาหน่อยก็อยู่ต่างจังหวัดอะ อยู่ อยู่ไกลจากคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้นัก อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆ มากแบบสิ้นเชิงเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเติบโตมาแตกต่างกันนะคะ สังคม ชีวิตอะไรที่แตกต่างกัน ทัศนคติอาจจะมีความแตกต่างกันได้ แต่ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะจะสามารถเข้ากันได้อย่างลงตัว แตกต่างแต่เข้ากันได้อย่างลงตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ ยังไงอีก อื่นๆนี่ก็ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มี คือไพ่มันบอกแค่เนี้ย ไม่ได้บอกว่าจะเป็นเด็กกว่าหรือแก่กว่า เป็นได้ทั้งเด็กกว่า แล้วก็คนที่มีอายุมากกว่า หรืออาจจะเท่ากันก็ยัง ก็ยังได้เลยนะคะ อืม เรื่องรูปลักษณ์หน้าตาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยจะ ไม่ ไม่ได้ ไพ่ไม่ได้แบบว่าบอกชัดเจนนัก อือฮึ อ่ะ ทีนี้ไปในส่วนของคนที่มีคู่ คนที่มีคนคุย อ่ะ คนที่มีคนคุยก่อนเนาะ คนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดี๋ยวจะได้ชัดเจนนะคะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์ ได้ขยับสถานะขึ้นมา ได้แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน มี status ที่ชัดเจน เป็นแฟน เป็นคนรัก แล้วก็ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้แต่งงานนะคะ เพราะว่า Six of Wands ออกมา ไพ่ Victory ออกมา คือมีโอกาสประสบความสำเร็จอะ แล้วแบบ คุณสองคนดูมี energy ของความเป็นเนื้อคู่ The World ก็คือความสุข ความสมหวัง ความสมบูรณ์พูนสุข อาจจะได้รับข่าวดี ถ้าใครที่แบบว่าคบหากันมานานแล้ว แต่งงานกันเป็นคู่รักกันแล้ว มีโอกาสมีลูก มีบุตรด้วยนะคะ Page of Cups คือคุณอาจจะได้รับข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย คนไหนคู่ไหนที่มีประเด็น คู่ไหนที่มีประเด็นอยู่ ใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะจบในที่นี้คือจบประเด็น จบปัญหาอะไรต่างๆ คือสิบไม้มันบ่งบอกถึงว่า ภาระหรืออุปสรรคอะไรต่างๆที่คุณได้ผ่านผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว มันใกล้จะถึงเส้นชัย มันจะไม่ต้อง ลำบากหรือทุกข์อะไรอีกแล้ว คือถ้าคนที่ใช่ก็ ก็ใช่เลย ก็จะใช่เลย ก็จะอยู่กันไปเลย เนี่ย judgment มันจะเป็นการแบบตัดสินชะตากรรมแล้วอะว่าถ้าใช่ก็คือใช่ ก็จะอยู่กันไปยาวเลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือจบ แล้วคนที่ใช่จะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล ปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตาม เอ่อ พรหมลิขิตฟ้าดินลิขิตอะไรก็แล้วแต่ คือคุณไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปอะไร เดี๋ยวใกล้ละ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหา toxic relationship ความสัมพันธ์มีปัญหาอยู่ในตอนนี้ มันใกล้จะถึงทางสิ้นสุดนะคะ ใกล้ที่จะถึงวันพิพากษา วันตัดสินว่า เขาคนนี้คือคนที่ใช่หรือเปล่า เขาจะอยู่หรือเขาจะไป ถ้าเขาจะไป เขาไปเลย คือจบแล้ว คือแค่นี้แล้ว แต่ถ้าเขาจะอยู่ เขาก็จะอยู่ยาวไปเลย อ่ะ นะคะ ไพ่ The Oracle มีอะไรจะบอกอีกไหม Laughter คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณกำลังจะได้รับความสุขอย่างที่บอก ก็มันเป็นเรื่องของข่าวดี คนที่คนโสดก็มีโอกาสจะได้พบเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่ที่แบบเป็นคู่บุญคู่ ที่ดีเลยอะค่ะ ที่จะแบบว่าคบกันได้ยาวๆ อยู่กันไปได้ยาวๆ จนถึงขั้นแต่งงแต่งงานกันเลยทีเดียว เพราะเหมือนเป็นคู่ที่ตามกันมาจากอดีตชาติ มีความผูกพันกันมาแบบลึกซึ้ง แล้วจะได้มาเจอกัน ส่วนคนที่ status ไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจน ไม่เคลียร์ จะได้เคลียร์ แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้น ทุกอย่างมันเคลียร์ ทุกอย่างมันชัด แล้วก็ใครที่มีปัญหาอยู่ปัญหาใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะ จบคือคุณที่แบกรับปัญหาอะไรต่างๆ มันเหนื่อยมันหนักมันแบบมันอึดอัดมันเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะจบตรงนั้นแหละ ทีนี้คุณจะรู้แล้วว่าคุณจะ move on หรือว่าคุณจะทำอะไรยังไงกับชีวิตคุณกับคนคนนี้ เดี๋ยวจะได้รู้แล้ว แล้วคุณจะเบาขึ้น คุณจะสบายใจขึ้น คุณจะยิ้มได้จะหัวเราะออก ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าสมมุติว่าผลมันออกมาว่าเขา เขาจะไป เขาไม่ใช่ ก็ปล่อยเขาไป ก็คือเขาไม่ใช่ของเรา เพราะยังมีคนที่ใช่ คุณก็จะกลับไปอยู่ในสถานะโสดไง ถ้าคนนี้สมมุติว่าคนนี้คนที่คุณแบบว่าคุยอยู่ด้วยแล้วแบบว่า เอ่อ มีปัญหากันอยู่ในตอนเนี้ย แล้วสรุปแล้วว่าเขาไม่ใช่ เขาจะออกไปจากชีวิตคุณ ปล่อยเขาไปค่ะ เพราะคุณก็จะกลับมาสู่สถานะโสด แล้วเมื่อคุณกลับสู่สถานะโสด คุณก็จะเจอคนใหม่ คนที่ใช่ คนที่เป็นเนื้อคู่อย่างที่บอก อืม ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วมีโอกาสได้แต่งงานนะคะ ถ้าใครอยากมีลูกก็มีโอกาสได้มีลูกมีบุตรด้วย เนี่ย laughter ออกมามันบ่งบอกถึงความสุข ความสบายใจนะคะ ดีมากๆ โอ้ เฮ้ย ไพ่แบบ ไพ่ดีอ่ะ ไพ่ดีสมกับแบบหัวข้อ ชอบชอบชอบ <laughs> ก็ positive นะคะ positivity เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ เห็นไหม คุณอ้าแขนรับเลย ยิ้ม ยิ้มได้มากขึ้น อ้าแขนรับความสุขที่กำลังจะเข้ามา หลังจากนี้ไป ความสุขในเรื่องของความรักข่าวดีในเรื่องของความรัก คุณรอคอยอะไรอ่ะ คุณเตรียมอ้าแขนรับเลย ใครที่บอกว่าไม่อยากได้คนเก่าแล้ว อยากเจอคนใหม่ อ้าแขนรับคนใหม่ได้เลยนะคะ energy คนใหม่ก็มา แต่ถ้าใครที่รอคนเก่า คนเก่าที่ ที่ดีนะ ที่ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แบบ toxic เขาไม่ได้แบบว่าทำร้ายจิตใจ ทำร้ายร่างกายอะไรคุณมากมาย แต่ว่าอาจจะจากกันด้วยเหตุจำเป็น มีความจำเป็นอะไรแบบนั้นน่ะ เขามีโอกาสจะกลับเข้ามา เออ ถ้าเป็น เป็นคนรักที่ดี มีความรู้สึกดีๆต่อกัน เขาจะกลับเข้ามา แต่ถ้าเขาคนนั้นเป็นคนไม่ดี เขา จะไม่มา เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับมันคือ positivity คือพลังงานบวก คือสิ่งที่ดีๆ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุข ใครที่ไม่ดีจะเข้ามาทำให้คุณมีความทุกข์ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่พลังงานนี้ เขาจะไม่กลับมา ก็ไม่ต้องไปเสียดายค่ะ Wait เขาบอกให้รออะ <laughs> ไพ่บอกว่ารอหน่อยนะ ใกล้แล้วล่ะ สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาความรักดีๆ รอรอคอยหน่อยนะคะ เดี๋ยวใกล้จะเข้ามาแล้ว โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะ สมเอ่อสมหวังในสิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนากันทุกคนเลยนะคะ มีความรักที่ดี แล้วก็มีความสุขกันมากๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ